สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวคนอื่นนะ ไม่ใช่ตัวผม และที่จะมาในวันนี้
Yo,
ก็ตามคลิปไปแหละนะครับ
outside of Brooklyn apartment.
มาขาย ไอดีนะครับ
She got a new crew now and I ain't part of it.
ราคาไอ ดี ตัวนี้ราคาอยู่
Tattoo on the so the scars ahead.
ที่
And I ain't trying to lose you argument.
หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ
Fuck beef and everybody who started it.
ข้อมูลครบ นะครับตัวที่แล้วแม่ ง
To the bar, they got a card, the kid.
แปดพัน
Good.
ก็ขาย หนึ่งหมื่นสองพันนะ
Cause I'm twenty-five, but I only look twenty.
แต่ว่ามันไม่ออกก็เลยเหลือแปดพัน
I'm trying to survive in this world that we live in.
พอ
There's truth and there's lies, and not every decision you choose can rewind.
ลดเหลือแปดพัน ไอ สัตว์ต่อรองกันเต็มเลย
You might blink in a moment and this shit be over.
ไอ้เหี้ย
I'm fucking it up if I'm living it.
นะครับ ก็เอาไปฝากพ่อค้าขายแล้วอันนั้นอ่ะผมไม่ขายแล้ว
Wasting my time on the internet. Job never ends nowadays.
นะครับ ไปฝากพ่อค้าขายแทน แล้วกันเดี๋ยวถ้าออก
It's the only way we earn respect.
เดี๋ยวก็
It's hard to leave when we earning a check.
ลบคลิปไปแหละนะครับ โอเค ตัวนี้เวลร้อยแปดนะครับ อย่าให้แล้วนะครับ โอเค เออทำไมเป็นอย่างงี้วะ เออช่างมันเถอะนะครับ โอเค วี พี วี หก นะครับ รู้สึกว่าการ์ดเพิ่งจะหมดไปเมื่อกี้นะครับ เข้าโกดังแล้วแม่งไปเลยนะครับ จี พี เหลือให้อยู่ สามหมื่น นะครับ ไปดูของในตัวนะครับ Sky to Earth แปดจุดห้า นะครับ ถาวร พร้อมกันโซเวลสิบ พกจากอาราม หนึ่งร้อยหกสิบแปด วัน มีดจากอารามถาวร ระเบิดจากอารามเหลือ แปดสิบห้า วัน หมวกฟางเหลือ ห้า วัน หูกระต่าย ยี่สิบสอง วัน ส่วนหัว เจ็ด วัน เสื้อ ห้า วัน กางเกง ห้า วัน ชุดเซ็ต ห้า วัน ปีกถาวร อันนี้ไม่มีประโยชน์อะไร เมทิกถาวรครับผม คัมภีร์เหลือ ห้า วัน แล้วก็สลับปืนมาขึ้น สาม วัน โอเค ปืน ปืนพิษสีม่วงถาวร อันนี้ปืน เอช เค แปด ดาว จากออนเวลา อันนี้ปืนพิษสีม่วงนะครับ แปด ดาว ไม่ถาวร เหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วัน กันโซเวลสิบ นะครับ โอเค ปืนจากโปรโมชั่น หกพัน นะครับ ถาวร พร้อมกับกันโซเวลสิบ อันนี้ปืน หกพัน บาทเหมือนกัน ถาวรนะครับ กันโซเวลสิบ ครับ โอเค อันนี้เติม สามพัน นะครับ ได้ถาวรนะครับ ไม่ใช่ หกพัน นะครับ พร้อมกันโซเวลสิบ แล้วก็สุ่มจากเกมรูมได้ถาวร สุ่มจากเกมรูมได้ถาวร อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้เอามาจากไหนไม่รู้ถาวร อันนี้ท่าทางน่าจะสุ่มจากเกมรูมไม่ก็จากโปรโมชั่นเทพทูอะไรอย่างงี้ป่ะที่สุ่มไอเทมได้ถาวร อันนี้สุ่มจากเกมรูมที่เหลือไม่รู้นะครับ อันนี้แจกฟรีมั้งไม่รู้ <laughs> อันนี้เกมรูมนะครับถาวร อันนี้เหลือ ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ พร้อมกันโซเวฟสิบนะครับ ก็เอ่อเล่นในบอมแมทได้ดีนะปืนเนี่ย เป็นที่ยอดนิยมเลย รู้ปะเนี่ยฮะ <laughs> เดี๋ยวสกายทัวร์ไปไหน เออช่างแม่งกัน Dragon Power แปดสิบเอ็ด บาร์นะครับ เอ เค ในตำนานนะครับ มีถาวรนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ <laughs> แล้วก็ เอ เค เงินถาวรนะครับ อันนี้เล่นดีนะ เล่นดวลเดือดอะ มีแต่คนอยากได้ ไอ ดี ที่มีปืนเนี่ยนะครับ ใครสายดวลเดือดหรืออยากได้ปืนเนี่ยก็ติดต่อมาเลยรีบๆเลยนะครับ โอเคแล้วก็หมดแล้วนะ อันนี้กันโซเวลสิบ ใส่ไว้ทำไมไม่รู้ โอเค sniper นะครับ ก็จะมีไฟโฟนิกนะครับ เป็นหน้าไม้ถาวรนะครับ สุ่มจาก game room นะครับ ก็ขึ้นชื่อว่ามันโกงที่สุดแล้วแหละนะครับ อันนี้ game room สุ่มได้ถาวร อันนี้เอามาจากไหนไม่รู้นะครับ อันนี้สุ่มได้จาก game room นะครับ ได้ถาวร แล้วก็ใส่กันโซเวลสิบทำไมไม่รู้นะครับ อันนี้ก็กันโซเวลสิบนะครับ สีส้ม ที่บอกมาเนี่ยเป็นสีส้มหมดเลยนะ สีฟ้าอะไรเงี้ยไม่เอาหรอก แล้วปืน snipe นะครับเลเวลแปด แล้วก็ที่แจกมานะครับ ถาวร แล้วก็ลูกซองที่ลงได้จากอารามนะครับ ก็ได้ถาวร นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นลูกซองนะครับที่สุ่มจาก game room นะครับ ได้ถาวรนะครับ ไม่รู้ว่านี้สุ่มได้หรือเติมห้าสิบได้ถาวรนะครับ ตอนนั้นกูก็โอ้โห เติมเอากล่องหมื่นหกไอสัตว์สุ่มได้ลูกซอง พอไม่กี่วันถัดมาไอสัตว์ห้าสิบบาทได้ถาวร ไอ้เหี้ย โอเค ช่างแม่งเลยอันนี้เอามาจากไหนไม่รู้นะครับ ได้ถาวร แล้วก็ Dragon Power เจ็ดสิบเก้าสไตล์ ถาวร อันนี้ถาวร ถาวร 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 อันนี้ได้จากอารามนะครับ อันนี้ก็ อืม ใช้ได้แรง นะครับ หายากเหมือนกัน โอเค แล้วก็อาวุธพิเศษนะครับ แปดร้อยถาวร แล้วก็ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ ลงได้จากอารามนะครับ โอเค ผมก็จะไฮไลท์เฉพาะของที่มันน่าดูแล้วกันนะครับ โอ<laughs> เค เอามาจากไหนไม่รู้นะครับ ได้ถาวร อันนี้ถาวร แจกฟรีถาวร game room ถาวร อันนี้มาจากไหนไม่รู้ อันนี้จากอาราม อันนี้ game room ถาวร อันนี้อาราม อันนี้มาจากไหนไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ อันนี้อาราม อันนี้ไม่รู้ อันนี้มาจากไหนไม่รู้ โปรโมชั่นหรือเปล่า โอเค อันนี้สุ่มจาก จากน่าจะกล่องหมื่นหกกันแหละ คิดว่านะ หมื่นหกไม่ก็ game room มันแหละ ไม่รู้ว่ะ อันนี้ก็แบบจะเป็น แจกฟรี แจกฟรี อันนี้หมื่นหกหรือ game room ไม่รู้ อันนี้ก็อาราม อาราม อาราม ถาวร เช็คชื่อสิบห้าวัน ของอาราม อาราม ราม ราม ระเบิด มีโค้กถาวร นี้ถาวร ถาถา ถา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  อันนี้ไม่ถา
Yo, what up? What up? Wowza G's. Yeah. Woo! Little baby cat, so high, so fly, floating through the air, no cares in the sky. And I wonder what that little kitty thinking in the brain, flying like a plane, like a speed train, going insane. Superman, super cat, super cool, super fast, super neat, super sweet. Everybody on the feet and.